สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว Taro Roll นะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป แต่อันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ราคาเพียงแค่ สิบห้า บาท มีเนื้อปลาเป็นส่วนประกอบมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับคนควบคุมน้ำหนักหรือลดความอ้วนนั่นเอง กินได้อร่อยด้วย แล้วมีสองรสเลยนะ อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว รสชาติจะมีเผ็ดนิดหน่อยแต่ไม่เผ็ดมาก ส่วนอีกอันจะเป็นทาโร่สีขาวไม่เผ็ดเลย มันจะรสชาติจืดกว่าสีส้ม อร่อยทั้งสองรสเลยนะ มันยาวกว่าตัวเราอะคน เลขหนึ่งสองสาม อืม มีแถมมาด้วยหน่อยนึง นี่มันก็ครบจริงๆนะ หลังซองเขาบอกว่าเพิ่มเติมคือความสนุก เราจะทำยังไงให้มันสนุกกับมันได้เนี่ย มาลองกัน ไส้คอ เราจะทำเป็นกำไล เวลาไปคอนเสิร์ตก็ โย เวลาหิวก็สามารถหยิบขึ้นมาทานได้ด้วย โอ๊ย